นี่คือรังมดแดงนะครับผมรังใหญ่มาก
เอาพวกให้
โอ้รังต่อไปรังที่6ครับแต่สูงหน่อยเติงป่ะ สวัสดีครับช่องmeซะป๊ะครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ในป่าภาคเหนือค่อนข้างที่จะแล้งมากๆนะครับต้นไม้ใบหญ้านี่แห้งเกรียมนะครับใบไม้หล่นลงมาโอ๊ย มดแดงกัด ใบไม้นี่แห้งสีน้ำตาลหมดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อากาศ กลางคืนนี่ก็ยังเย็นเนาะแล้วก็ตอนเมื่อเช้านะครับมันจะเย็นแต่ว่ากลางวันตั้งแต่เที่ยงหรือว่าบ่ายโมงเป็นต้นไปนี่ค่อนข้างที่จะร้อนจัดนะครับผม และปัญหาที่สำคัญนั่นก็คือหมอกควันนะครับเพราะว่าไฟไหม้ป่าหัวมันไหม้ป่าก็ว่าคนเผาหมูนะครับแต่ว่ามันก็ก่อให้เกิดมลภาวะตอนนี้ก็มืด มืดครึ้มหมดนะครับพอเฮาแงนพอดวงตะวันน่ะมันจะเป็นสีส้มนะครับเพราะว่ามันถูกบดบังด้วยควันไฟนั่นเองนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเข้ามาดูการทำมาหากินของชาวชนบทนะครับเพราะว่าเข้าสู่หน้าแล้งก็จะมีอาหารการกินที่แปลกออกไปจากหน้าหนาวแล้วก็หน้าฝนนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่จะมาถ่ายชาวบ้านเพื่อนทำมาหากินด้วยกันหามดแดงนะครับผมไข่มดแดงนี่เริ่มไข่มันเป้งหมดแล้วเนาะไข่ใหญ่ๆหมดละ แล้วก็ไปดูกันว่าวันนี้เปิ้นจะได้มากน้อยแค่ไหนและมีวิธีหากันแบบไหนนะครับไปติดตามชมกันในคลิปเลยครับ หลังแรกครับผมคุณผู้ชมผมมาช้านิดหน่อยนะครับไม่ได้หันตอนเปิ้นอันสอยตอนเปิ้นสีนี่นะแล้วพอดี มาดูนี่เปิ้นได้ไปก่อนแล้วนะครับหนึ่งลังเยอะมากๆครับผม ประมาณเกินกิโลได้ก่อนเนี่ย ประมาณนั้นเนาะ ลังแรกนี่ประมาณครึ่งกิโลนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งลังนะครับเปิ้นกำลัง จะทำการสอยมดแดงนะครับแต่ว่ามันอยู่สูงเกินไปนะรู้สึกว่าเปิ้นกำลังจะต่อไม้นะครับไม้มันบ่ถึงเนาะ แต่อันนี้แค่อันนี้ก็สุดยอดแล้วครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ไข่เป้งหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมอ้อยโดนกัดแล้วตะกี้ก่อนเนอะคุณผู้ชมไข่เป้งหมดแล้วครับถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เล่มเดียวถึงเลยอ่ะ
เล่มเดียวถึงเลยโอเคน่ะ
นารอยนะครับขึ้นไปฟันเอาไม้ไผ่นะครับซึ่ง จะทำเป็นไม้สอยหรือว่าไม้เศร้านะครับ
เอารอยขาเล็กเลยอ่ะ
<laughs> ปุณลงดอยหมดละอันนี้ผู้หญิงนะครับคุณผู้ชมดู <laughs> ความสามารถพิเศษนะครับผม
รอยขาเล็ก
แล้วก็ ตะกี้ตอนสอยลังแรกนะครับ เปิ้นสอยไปเรียบร้อยละอันนี้มันเป็น มันต่ำเนาะเปิ้นก็เลยใช้ไม้สั้นได้แต่ว่าลังที่สองนี่มันสูงนะครับ ก็เลยจะต้องเปลี่ยนไม้นะครับผมใช้กระสอบนะครับทำเป็นบ่วงปากกระสอบแล้วก็ เอาใช้ในการสอยขึ้นไปนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้เห็นในคลิปครับว่าวิธีการหาเป็นอย่างไรนะครับผม หญิงแกร่งครับหญิงแกร่ง ด้านบนนะครับคุณผู้ชมจะแพนให้ดูว่ามันมีรังมดแดงอยู่นะครับกลมๆเดี๋ยวจะซูมกล้องให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นก็ นี่นะครับพอนะ นี่ตรงปลายนิ้วนี่ครับ นี่คือรังมดแดงนะครับผมรังใหญ่มาก อันตะกี้ที่สอยลงไปรังแรกนี่ประมาณครึ่งกิโลนะครับแต่ผมว่ารังนี้จะได้เยอะแค่ไหนนะครับ
เขายกง่ายเลย
ใหญ่ขนาดเลย ผมซูมได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวรอมันถ้าสอยลงมาเดี๋ยวจะรู้ว่ามันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ บางพื้นที่นะครับอาจจะใช้เพื่อนฮ้องว่าเป็นถังเนาะถังสีหรือว่าน้ำคุอย่างในการสอยนะครับแต่ว่า ตามพื้นที่ของหมู่บ้านมีซะป๊ะนี่เพิ่นจะใช้กระสอบนะครับหรือว่าในปีที่แล้วก็จะเห็นลุงดำก็จะใช้ถุงใสนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาสอยเนี่ยมันเกี่ยวกิ่งไม้อย่างนี้ได้เนาะถ้ามันเป็นถังนะครับเวลาเกี่ยวกิ่งไม้มันอาจจะคว่ำได้นะครับเนาะแต่ว่าถ้าเป็นถุงหรือว่ากระสอบอย่างเงี้ยครับเวลาเราสอยลงมามันเกี่ยวกิ่งไม้มันจะพับไปเลยนะครับมันจะบ่สามารถคว่ำได้ครับผม ระวังปลายติดปลายติด มองจริงมองมองจริงมอง <laughs> โอ้แก่ไม่แซวกันนักขนาดละ เวลาคุณผู้ชมนะครับเวลาไปซื้อ อาหารป่าอย่างเงี้ยครับที่ปัญหาเนี่ย มันต้องไปต่อมันละครับมาดูกันวิธีการหา <laughs> มันยากลำบากแต่ละอย่างนะครับแมงมันเนี่ยผักหวานโอ้ผักหวานนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับ กว่าจะขึ้นไปเก็บบนดอยได้นี่โอ้โหค่อนข้างใช้พละกำลังเยอะมาก และช่วงนี้อากาศมันร้อนด้วยเนาะ เดี๋ยวผมจะปล่อยภาพยาวๆไปเลยนะครับคุณผู้ชมจะได้ เห็นวิธีการหา <laughs> มันทุลักทุเลขนาดไหน <laughs> อ๋อมันติดกิ่งไม้กะ มันมีไม้ไว้กลางเกิงได้
น้ำเดียวก่อนมันเอง
ตั้งแท็กไว้ เขี่ยเพื่อจะใช้ปลายไม้นะครับ การผูกเชือกเนี่ยจะผูกให้ต่ำกว่าปลายไม้สักประมาณคืบกว่าๆถึง2คืบนะครับ
โอ้
เพื่อจะใช้ปลายไม้ในการแย่รังมันเนาะ แล้วก็พอเปิดรังมันปุ๊บนะครับ กระสอบตัวที่เขามาติดนะมันจะลองเอาไข่ไว้นะครับผม ดูว่ารังนี้จะเป็นอย่างไรพ้อง
มันเนี่ยตั้งหน้ามันจะเข้าได้อย่างไร
<laughs> เริ่มความเห็นเริ่มมาลงตัวแล้วครับ <laughs> โอ้เนาะโอ้หนักอยู่ ว้าว
นี่ค่ะ
โอ้ เยอะอยู่ครับไข่เต็มเลยคุณผู้ชม
ว้าว
ปล่อยภาพยาวไปเรื่อยๆนะครับ ดูกัน เอาละโดนละ <laughs> คือไม้เศร้าคือมันสูงจัดนะครับเพราะปกติเพิ่นจะอยู่ห่างอยู่เฉียงๆกับรังมันเนาะแต่เนี่ยมันสุดไม้พอดีนะครับ ต้องอยู่ใต้รังแบบตรงๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสอย <laughs> แม่มันก็จะล่วงลงมาโดนคนที่สอยนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะทุลักทุเล
ไปละ
โอ้ลงโลอยู่ค่ะ
โอ้ก็ลงแล้วเต็มหัวเนี่ย
<laughs>
อ่า
พอแล้วกะ
เออไปข้างๆอ่ะ ว่าเข้ามันถามเจ้านักว่ะ
นี่นะครับ คนสอยอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม
เจ้านักว่ะ
ไม้เนี่ยตั้งเดเลยนะครับ แล้วก็ คนสอยนี่จะอยู่ใต้รังพอดีนะครับ เพราะมันสูงจัดนะครับ
มาถึงอยู่หางเขียวเนี่ย
<laughs> มันก็เลยค่อนข้างที่จะทุลักทุเล โดนมดแดงกัดกันนะครับ เอา
ไปเสือเขาไปเช่าท่าน
หลังที่ 3นะครับคุณผู้ชม เรียกจะตามไปดูนะครับ ผมก็ยังไม่เห็นเด้อว่าหางมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวต้องดูตามกระสอบไปนะครับ อ๋อ เจอแล้วอยู่นู่นไง ดูกระสอบนะครับคุณผู้ชม
ต่อยเอากะ
หันก็อยู่บนอะ หลังที่3นะครับ มองข้างล่างแทบจะไม่เห็นนะครับ ได้พอ
โอ้ นี่คือ โอ้โหเนาะ
ผมเพิ่งอ่ะ เอาไม้ลงก็ใกล้กะ
เอาเลย โอ้ เพียบเลยครับไข่
เขาได้หุ้มกระสอบเลย
<laughs> มีอยู่อ่ะ อ้อยโดนอีกแล้วโดนกัดอีกแล้ว อ๋อลงอยู่ลงใส่กระสอบอยู่
มันแข็งไม่รอตีน ไปพุ่น โจยาโม
ก๊กเริ่มได้กันไม่ใช่หรอ เอาหวานไม่ได้แก
หวานไว้ไหม
อ๋อ ลงมาแล้วนะครับคุณผู้ชมรังที่2กับรังที่3นี่ รวมกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ต้นเดียวกัน ก็เลยสอยๆทีเดียวเลยเนาะขี้ค้านยกขึ้นยกลงเพราะว่า ไม้มันยาวนะครับมันเลยนักเนาะ
ย่านเขาถูกมัด
มาใส่รวมหมดเลยอ่ะ3รัง
ที่บอกเคล็ดลับเลยเด้อ ที่มันเขาจะไม่ได้เยะเมมานัก พูดเล่นนะ ตอนแมงบ่งแมงหมูสุ่มคุณหางมันถูกกันมันหยอกกับคบกันตายเอง
แต่ว่า
เคล็ดลับ
<laughs> หมัวละ
เคล็ดลับ
แต่รู้
ฮะ
แต่เนี้ย
เฮ้ยมันจะมาคบกันได้เหรอ
ฮะ
น่าอยู่ข้างบนอ่ะ
ความเชื่อหรือว่าเทคนิคนะครับคุณผู้ชมเวลาไปสอยมดแดงหลายๆรังเนี่ยเปิ้นเฮือเอามาใส่ในถาดที่ใส่แป้งรวมๆกันนะครับ เพราะว่าแต่ละรังนี่แม่มันจะบะทุกกันนะครับ มันจะทำให้แม่มันกัดกันเองนี่หรอแล้วก็เราจะต้องได้ใส่หนักแต่บ่แท้ <laughs> ใจวิจารณญาณในการเล่าชมนะครับ
อันนี้แต๊ะๆเลย
นะแม่มันจะคบกันเองอ่ะ
แม่มันจะ
แม่ของสองรังนี่มันจะบะทุกกันไง
บะถูก
แต่เขาต้องพอไปมือๆนะ
อ๋อ
อย่างเดียวนี้มันยังหูอย่างถ้าอย่างเดียวเขามันตื่นอยู่
อ๋อ นะครับลองเล่าความเชื่อในพื้นที่ของท่านนะครับที่ชมอยู่เนี่ย มีความเชื่ออย่างนี้ก่อนครับคือเอามดแดงหลายๆรังมาใส่รวมกันนะครับ แล้วมันจะกัดกันเองครับแล้วก็เราจะได้บ่ต้องคัดแม่มันออกยักนักนะครับ
แม่มันจะคบกันเอง
แล้วก็ส่วนแป้งนี่ก็คือมันลื่นนะครับ
เวลาถ้าเอาแม่มันออกมันง่าย
ถึงรู้ว่าน่ะ
ไหนเนี่ย
เกือบเนาะ
เกือบโล
เพราะว่ารังที่2ที่3นี่มัน รวมกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ พอเอาลงมาปุ๊บก็เอามารวมกันใน รังแรกเนาะประมาณนะครับประมาณ8ขีด9ขีดนะครับเกือบโลเหมือนกันเดี๋ยวจะไปดูรังที่4นะครับซึ่งหมายตาไปแล้วนะครับเนาะ เอาละ <laughs> โดนโจมตีแล้วครับ
เอาใส่หลังรถผมจะได้เนี่ย ใส่หน้ารถ
ไม่ใช่หลังรถได้ใช้หน้ารถท่าน
ใช้หน้ารถนะจ๊ะ จานแม่ยี่นี่เอาไปทอดกินเนอะ
พอก่อนพอก่อน
ไหน แม่ปีกมันอ่ะ
แม่ปีกมันเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นฮ้องว่าแมงมันคา
ก็คือตัวที่มันจะไปขยายอาณาจักรนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
เหมือนแม่แมงมันนะกะ
ว่าทอด
อุ้ย แล้วยังมาอยู่นิ่มๆก็
น้ำมันหอยทอดน้ำมันหอยทอดอัน
ซอส
ทอดเค็ม
มันนิ่มอ่ะ
มันจะหนี
พอเลยพอเลย เขียวว่ามันจะกับใบไม้อ่ะเธอเลยไง
อันนี้คือแม่ปีกมันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ อันนี้คือตัวที่จะออกไปขยายเผ่าพันธุ์นะครับ พอมันแก่เต็มที่เนี่ยมันจะออกไปผสมพันธุ์แล้วก็ไปสร้างรังใหม่นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่ไข่นะครับ มันจะสร้างไข่มดงานออกมาเรื่อยๆถ้ามันไปขยายอาณาจักรของมันนะครับผม อันนี้อยู่ในรังถือว่ารังนี้แก่แล้วนะครับ พอเราคัดเอาใบไม้แห้งแล้วก็ เสร็จใบไม้เสร็จใบไม้แห้งเรากิ่งไม้นะครับคุณผู้ชมเรียบร้อยก็มาคัดเอาแม่มันออกนิดหน่อยนะครับหลังจากนั้นก็จะเอามาฟัดนะครับฟัดเอาแป้งแล้วก็ เศษที่มันเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นกิ่งไม้แห้งแล้วก็ใบไม้อย่างนี้เนาะคือมันโดนลมแล้วก็พัดออกไปนะครับผม ใช้ถาดในการฟัดนะครับ ต้องมีความชำนาญนะครับถ้าหมออันตกตึง <laughs> ตกตึงแม่ตึงไข่มันได้กินสักคำ
ตกตั้งหน้าปักหัวกระหมอ
โหหนักอยู่รู้เนี่ย
น่ากะ
เป็นโลเกือบโลเหมือนกันรู้เนี่ย
เกือบโลก
นี่ขนาดสามจุดนะครับเดี๋ยวเราอย่าไปจุดที่4เนาะ
เอาพวกเขาแค่
โอ้โดนอีกแล้ว ใกล้แล้วนะครับคุณผู้ชมใกล้แล้วตอนนี้ โหได้ยินเหมือนเสียงรถมาเลย ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ดูไข่มันครับ เป้งๆทั้งนั้นเลย สวยงามครับสวยงามดูแล้วก็บ่แตกต่างจากไข่แมงมันนะครับแต่ว่า มันอร่อยไปคนละอย่างเนาะ รสชาติมันอร่อยไปคนละอย่าง
แล้วเวลาเอามันเอาคนละอย่างอันหนึ่งมันคุดอันหนึ่งมันเยีย
แมงมันอยู่ใต้ดินนะครับ ไข่มดแดงอยู่บนฟ้า <laughs> หากินได้ทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศครับ <laughs> ขอแค่มีความรู้แล้วก็ความขยันนะครับอยู่ชนบทเนี่ยเงินทองได้ใช้แต่ว่าใช้ไม่เยอะนะครับผม ถ้าเราตัดเรื่องหนี้เรื่องสินออกก็อยู่แบบสบายๆนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยก็เอาใส่ในถังนะครับผม เพราะว่าเราเอาแป้งมันใส่ไปเนี่ย มันจะมีความลื่นในตัวนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถไต่ขึ้นมาได้นะครับผมแม่มันเนี่ย เราใส่หลังรถก็ไม่ได้เนาะมันฮ้อนตากแดดเดียวมันจะ ตายแล้วมันก็จะเสียนะครับ เอาไว้ต้องเอาไว้หน้ารถ นี่ก็โอ้โห บางตัวยังขึ้นได้อยู่เนอะนั่นเลย ต้องเอาแป้งมันใส่มันหน่อย แล้วบิวกะ มันหาเพื่อนเอาแป้งมันใส่ยากะ มันเลยเอาแป้งโคโดโมะไปถอกใส่ <laughs> ถ้ากินมาถึงนั้นถึงนี้
ถ้าแบบนี้มันเมียนมา
เมนแซบลึกๆกะใครคนได้กินเรียบร้อยก็โคโดโมะ <laughs> คนได้กินก็โคโดโมะ มันหาเนี่ยกะหาคนใหญ่เอาแป้งมันใส่กะ
มันนึกว่าเป็นแป้งนะใส่เนาะ
หล่นไปเอาแป้งมันอ่ะแป้งโคโดโมะน่ะ ถอกใส่อ่ะพอย้ำเรียบร้อยแล้วนะกินแล้วถึงจะหูอ่ะ ได้แป้งโคโดโมะเข้ามาใส่ <laughs> รังที่ซีนี่อยู่ต่ำหน่อยนะครับผม เดี๋ยวรออันพันจิตบุตรเอาหมาไปมัดก่อน <laughs> ต้องมัดหมาไว้นะครับเพราะว่าแถวนี้หมาเยอะเดี๋ยวมันจะคบกัน สอยรังที่สี่นะครับผม นี่ต่ำหน่อยสบายๆครับ เป็นต้นอย่างต้นลำไยอะ เมีย เบาเหรอ หลังจากพลาดหวังกับรังที่4นะครับ อันนี้เป็นรังที่5ครับผม ดูว่าจะได้หรือเปล่า อ๋อมันมีหลายรังครับต้นเดียวนี่มีประมาณ 3-4 รังนะครับผม ดูว่าน้าลอยก็จะสอยทั้งหมดหรือเปล่า เขามาสอยภาคเหนือนี่เป็นคำว่าสีนะครับ สอยมดแดงก็คือสีมดส้มนะครับผม ดูช่องmeซะป๊ะกับเฮียนฮู้ภาษาเหนือไว้ด้วยเนาะ <laughs> รังต่อไปรังที่6ครับแต่สูงหน่อยเติงว่ะ เดี๋ยวหน่อยดีกว่า ฮะ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คุณเนาะ
รวมกันตะกี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับผม
เสียแล้วกัน
โอเคครับคุณผู้ชมได้เยอะอยู่ครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมประมาณ1โลนะครับประมาณ1โลสำหรับการหามดแดงแค่ บักกี่นาทีนะครับเนาะในชนบทของภาคเหนือนะครับผมก็เป็นอาหารที่ตามฤดูกาลนะครับหน้านี้ก็จะมีผักหวาน มดแดงเนาะ แล้วก็ลงห้วยลงอะไรอย่างนั้นไปแมงมันนี่เริ่มบ่ค่อยมีจะได้แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมได้อาหารไปกินสำหรับมื้อเย็นนะครับผมก็ได้ครอบครัวหนึ่งก็ประมาณ5คนได้สบายๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมช่องเฮานะครับผม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เฮานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตัวเนอะแล้วก็เดี๋ยว เร็วๆนี้นะครับผมจะเข้าไปหาลุงไผ่นะครับติดตามชมกันไว้เราจะมาพบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 6 โมงเย็นนะครับผม เดี๋ยวคงถ้าบักคลิปหน้าก็ คลิปแหมคลิปหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปหาลุงไผ่กันนะครับเราไปดูกันว่าเราจะไปหาลุงเพื่อทำกิจกรรมอะไรกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ